ขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งแรก สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุมสุข ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหน่อย Channel ตอนนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ กับพี่กระตือ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเร็วสุดแล้วไม่อยากขี่รถยนต์มัน เขาเพียง
เราจะไปไหนกัน
ไปกินข้าวก่อนแล้วก็ไปค่อยไปสวนลุม
โอเค เราจะไปกินข้าวก่อนนะคะ ก็รถติดมาก
อ๋อตอนนี้ยังนะเดี๋ยวอีกสักหน่อยเนี่ยไปไม่ได้เลย อันนี้เซ็นทรัล
ก็ตึกสูงมาก
เซ็นทรัลพระรามเก้า
ทีนี้เขาอัดสามไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม
ไม่มีตำรวจ
<laughs>
ถ้ามีก็โดน อย่ายื่นแขนออกไป
ขี่มอเตอร์ไซค์
เหยียบเลย
หอดไว้ก่อน
เหยียบเลย
โอเค เพราะว่าถ้าเราขี่รถแท็กซี่มันสิช้าเนาะพี่น้อง รถมันติดแฮง
ใช่ค่ะ อีกสักหน่อยนี่ยิ่งรถติดมาก
มืดแท้วะ ไปอยู่
เดี๋ยวพอ4 โมงแล้วก็ติด
อะไรนะ
ว่าพอ4 โมงแล้วก็ติด
เออ
สวัสดีคำสี
สวัสดีจ้า
ตอนนี้เรากำลังจะไปทานข้าวกันนะคะทุกคน <laughs>
แป๊บเที่ยงที่จะคงบ่ต้องคิดไปคิดมาเออ แม่นโยมมัน กันสั่นแต่ว่าเขาคิดหลายมันก็ คนเบิ่งเขาหลายตา
เลย ถึงแล้ว
แซ่บวัน อันนี้แซ่บเป็นมือเดียวเด้
จะเคยมาบ่
แซ่บวันเด้
โอ้เสียมือเดียว เป็นร้านอาหารนะคะ ก็ดูหราหมาเห่ามาก
มาถ่ายติดคนอื่นเด้อ นี่นะครับ
ใช่สามคน
สวัสดีครับพี่การ์ตูน
ขี่รถมาผมอยู่พื้น
นั่นรีดผม
เออขี่รถมิดเนาะมอเตอร์ไซค์ อันนี้เขาเรียกร้านอะไรคะ
แซ่บฟัน
ร้านนี้แซ่บแต่มือเดียว
แซ่บวัน
แซ่บมือเดียว
แซ่บมือเดียว วันก็มือมันวันมือหนึ่ง
สแกนค่ะ
อะไรบ้าง
นี่ค่ะน้ำดื่ม เป็นแก้ว
น้ำดื่ม
อ่ะสแกน
อะไรนะน้ำดื่มเหรอ
สแกนจังไหนนี่
สแกนเมนูอยู่ในนี้
เฮ็ดแม่จ๋อยสิ
ไม่สแกนเข้าไป
จับจับ
บ่เฮ็ดบ่เป็น
นี่ไงมันก็จะเป็น
โอ้ให้เราเลือก
สแกนเอากล้องสดสแกนแล้วมันก็จะขึ้นเมนูให้เรา
โอ้เอากล่องสวดสแกนก็ได้เนาะคิดว่าเป็นแบบแอปมัน
ไม่เอากล้องสด
เอ๊ะสแกนเข้ามา
กินอะไรดีหรอ
โอ้
หน่อย
ฮะ
เจ้าก็คือลาบเป็ดนั่นแหละ
คือว่าจั่งซั้น
เป็นตะกิน
เยอะบ่แม่นเป็นตาแซ่บบ่
กินข้าวพี่น้อง
ฮ้อนบ่หัวแล้วบ่
ลาบเป็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ดค่ะ
มื้อเช้านี่พี่การ์ตูนสิเว้าสู่ฟัง
ว่า
ซะหน่อยเพิ่นย้านนะเพิ่นมาเพิ่นบ่เคยมา เพิ่นย่างตามหลังข้อยต้อยต้อยต้อย
อ้าวห้องโมโหเนาะเพิ่นพาเขาไปใช้กับน้ำกรดเพิ่นเลยอยู่ แล้วก็
พี่กลัวพวกเราอ่ะไอมาไม่ถูก
นี่แค่นี้เพิ่นถามเขา อันไอ้หยัง
เออบ่ตายบ่
ขี่
บ่ข้อยหันบ่คิดย้านแต่ว่าย้านซะหน่อยเพิ่นย้านนะข้อยหัน
ตาย
ข้อย
คิดว่า
ไอ้หยังแต่ว่าเหรียญที่ว่าเขาอัน เขาหยอดลงอันนั้นนะมัน
อ่า ขี่อะไรกันมา
MRT
โอ้มาลงไหน
จักบ่อนใดวะบ่อนมันพระรามเก้าเลย
แล้วก็นั่งอะไรไปทีนี้
แท็กซี่
แป๊บเดียว อืมเพราะว่ามัน
แล้วยังเฮ็ดเป็นเพราะว่า บ่ไอ้หยังเหรียญหยังแต่เขาจำอันสีเหลืองๆหั่นมันหมอยกว่าผ่าน
อ๋อ ตัว
ตัว
MRT
ข้อยออกไปบ่ได้มันตัน
เหรียญเหรอเหรียญหรือการ์ด
เขาแบบ เออมันเป็นมนๆเด้
ตัว น้อยๆนะตัวมัน
อ่า
สีดำน่ะ
ตัว MRT เข้าไปสแกนเด้
พอดียายแล้วว่าถ้ามันสแกนไม่ได้ก็เดินข้ามทางนี้เลยแล้วว่าข้อยก็บ่อยากย้านแนวหายเนาะย้านผิดระเบียบเขา <laughs> มันนอก นี่พี่น้องของกินเฮาก็มาเด้อตำส้มส้มตำ
อันนี้ ลาบหมูหรือเป็ด
ลาบเป็ด
ลำเป็ด
เป็ดอ่ะกินเลย
ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ
โอ้มีหมกทินใส่ในกรุงเทพบ่เนาะ
หืม
ก็มีแล้วเนาะ
ซื้อมาใส่หน่อหมกกระทิน
ชิมเบิ่งไอ้สิ
โอ้ยหลาย ก็มีพวกที่เขาไปเก็บมา
แซ่บบ่
รสชาติอันเดียวกับอยู่ลาวเลย
บ่
เออ
หัวหอย
พี่กับเพื่อนชอบมากินร้าน มันใกล้บ้านด้วยแหละ
รสชาติลาวเลยแหละ
ก็ผักประมาณรสชาติ สมหวานนัว
แซ่บไหม
อันนี้ตำป่าเอ้ยสั่งตำอะไร
จักตำยัง
ตำถาด
ตำแม่นตำยกถาด
อืม
แซ่บกว่าห้องไอโยดเนาะ
งาน เบิ้งแบบเป็ดเบิ้ง อันนี้ล่ะรสชาติเหมือนอยู่ลาวไหม มันเยอะอะ อืม กินข้าว อะไร ข้าวเหนียวข้าวเห็ดสมอะไรวะ อันนั้นส้ม รสชาติ
เปรี้ยวเปรี้ยว
ข้าวเหนียวส้มบ่ ตลกเนาะพอแล้ว
เดี๋ยวรอกับข้าวมาค่ะ รออะไร
พี่ก พี่การ์ตูนเนาะก็กินข้าวเหนียวอยู่กันเนาะ
อืมแต่ผมก็อีสาน
<laughs> คนอีสานแหม เดี๋ยวเฮาสิขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง ป๊อดแม่นหยังอะน่ะป๊อด เขาคือเอาขึ้นไปไหนวะ
ฮะ แต่แล้วจะว่าจะเข้าขึ้นไปได้ในสนาม
ฮักก็ดีพี่น้องป๊อด งึดข้อยก็งึดคือกัน <laughs>
เงินได้
เขาขึ้นไปได้ยังไงพี่การ์ตูน เขาขึ้นไปได้ยังไง
ขึ้นเคนไงเคนยูขึ้นไป
ปะหลังจากเขากินข้าวเสร็จแล้วอุ้ยพูดไทยตั้งแต่เริ่มเปิดคลิปพุ่นน่ะ เราจะไปอิหยังวะ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ อิหยังก่อไอ้สีเขาเอิ้น <coughs> อิหยังดูมดูมบ่
สวนลุม
สวนดุม
ลุม
ดุมสวนดุม
สวนลุมพินีเนี่ยสนามมวยลุมพินี
บ่เคยเห็น จักเนาะเจ้าเนาะ
เอ้าก็อีปอแล้วบังมวยกู
เฮ้ย
งานกาชาดสวนลุม
งานกาชาด
ฉันก็ไม่เคยไปนะสวนลุมแต่ว่าจะเคยไปแต่ก็ไม่รู้จำไม่ได้
สวนลุม บ่
เจ้าก็สั่งเนี่ยนะเป็นการ์ตูนเนี่ย เขาขุดเอาดินจะก็ไปถมอยู่ใส่เลย
เรากำลังสร้าง เดี๋ยวหาห้องน้ำก่อน
ดิ
โทรศัพท์จะถ่ายได้ง่ายกว่า
อันนี้ฮอดได้เป็นบ่นี่
เอาแล้ว
ถึงแล้วนั่นไง กาชาด
เออป้าคนหลายแหงเนาะ อันนี้ในเมืองกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ โอ้สวยมากสวยมากสวยมากโอ้ ขอสิถ่ายเมื่อฝากอีเม <laughs> ไปถ่ายเมื่อฝากอีเม
ดูนี่สิ
อีหยังหั่น
เป็นยังไปติดตามหุ่น
ถ่ายรูปบ่
เออ ถ่ายหุ่นไหม
เบิ่งเขามีเรียนนี่ มันตื่นดีๆนะ
คือเรียนมันเจ้ามาจักใช่ป่ะ
บ่คนบ่
เออ
โคตรยาก
ไปถ่ายรูปเลย
ไปได้แล้ว
ถ่ายรูปไปคอยได้ดิ
ไปนะพี่การ์ตูน
โอ้โหจะตื่นมึงนึง ขอบคุณค่ะ โอ้ตกใจวันนู้น
ถึงได้ไฮไลท์
บ่เขาคิดว่าอันนั้นหุ่นน่ะ
จับเอา
อุ้ยสวยค่ะสวยจะเอากล่องยังคู่น่ะ
บ่แล้ว
เอาแล้ว
เอาเลย
โอ้ตกใจแห้งอีเดียวนึง เขายังหัวใจเต้นอยู่พี่
ไม่คิดไม่รู้หรอ
เขาแห้ง
โอ้เลยสิบ่
บ่เขาหูอยู่แต่ว่าเขาคิดว่ามันเป็นการ์ตูนอันการ์ตูนบ่เป็นคน
บ่ฮู้สิบ่
บ่
ไม่รู้ว่าเป็นคน แล้วจะบอกว่ารู้อะไรรู้ก็คือหมายถึงว่ารู้ว่าเป็นคน
ก็หูว่ามันเป็นการ์ตูนเขาบ่ได้ว่าคนนะ
โอ้ยอันนั้นแหละเขาเป็นบ่ฮู้
เออ โอ้เมื่อยเด้ แล้วเจอมึงตื่นนะเฮ้ย
ไม่เจอแล้วก้ม สวัสดี
คนเป็นหมื่นจ้าคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
เนี่ยค่ะ
กาชาติ
พวกไอ้นั่นพวกที่เขาแบบว่าดูแลความปลอดภัยอ่ะ
เออคนอันนั้นก็มีเนาะคนแบบ โอ้ยเขายังเมื่อยอยู่ว่าพี่การ์ตูนเขาตกใจแห้งอยู่ดีนี่เขาบ่จับไอ้ซี่เขาบ่บอกเขาก็ตื่น
ไปให้จะตื่นแล้วจะได้ไฮไลท์
โอ้ยังค่ะ
ดูก่อนก็ได้
เจอพี่ได้นะคะแบบน่ารักน่ารักเขาบอกอย่างเงี้ยเอาไหม
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ใส่ให้เหรอ
ใส่ให้เหรอ
พี่การ์ตูนถ่ายก็ได้
ไม่พี่ถ่ายรูปให้แต่ว่า
โอ้ยลิขสิทธิ์เดี๋ยวนี้ เขาเปิดเพลง อยู่ใกล้ๆก็ได้ ไม่ยากเลยวะ
พยานเยอะดี
ครับ พอเริ่มย่านเจ้าแล้ววันนี้
ไปทุกคนเข้ามาหลอดกินน้ำปั่น
เนี่ย
ป้าของกินหลายแห่งพี่น้อง
อันนี้เมื่อมันบูชาไทยให้ได้เขาจะให้เจ้าฮู้วิธีไทย
แซ่บไหม
ทางหญิงทางกา อันนี้เอง
แค่นี้ลูกเรียนจังตั้งสากเอาตรงนี้เออ
บ่ เคของชี ข้างในเอ็นเป็นตลาดเนาะ ป้าซูชิ
เป็นน่ะจะเราเขาจะกลัวเว้ย
ไปยัง
เขาจะตื่นเมื่อกี้นี่
เอาเพลงตื่นดีๆนี่ ป้าพี่น้อง ซูชิค่ะ พอตกใจ
กินไปว่าไปกินซูชิ
<laughs>
เดี๋ยวพาไปกินที่หลัง
ป้าคนแบบร้ายแห้งพี่น้อง
ครับโอ้ ไม่ขายแต่ว่าอยู่ มันบ้านเฮาเลย
แม่นบ่ขอโทษ ฉันบ่รู้ฉันบ่รู้ ป้าคนร้ายแห่งที่กระตูน คนเยอะมากค่ะ
ยิ่งเมิดกว่านี้คนยิ่งหลาย
ป้าของกินเนาะแต่สะออนเนาะ
เขาเลิกงานไงเขาเลิกงานเขาก็จะมา แม่สั่งเยี่ยม เลิกงานเลิกเรียนของนักเรียน
แม่สั่งเยี่ยม บ่เคยมาเถื่ออยู่อ่ะ
เขามาบ่ได้เขามานัดนะมาอยู่นอกมันยางรอได้เดียว นี่มองกิน
เออของกินหลายดิ พี่น้อง
ของกินนี่เยอะแยะเลยนะ
ของกินเด่นแล้วก็ของกับข้าว เออข้าวหลามก็มีค่ะ โอ้
เป็ดย่าง
แม่นดีว่าผู้เด้เป็ดย่าง บอกว่าของมันจะหมดค่ะ อันนี้คือกระเพาะปลา
ของกินหลายหลายพี่น้อง
เมี่ยงคำ ของกินคือหลายแต่ว่า
หาน้ำอ่ะน้ำ
ไป เอาซื้อน้ำแล้วก็ไปนั่งพักผ่อนก่อน นี่ทุกคนนู้
เข้ามาถึงช่วงเทศกาลเนาะ ช่วงเทศกาลปีใหม่
จะหัก โอ้แน่มันจะผู้บ่าวเนาะ
<laughs> ใช่บ่ได้มีนะ
เป็นผู้บ่าวรอแล้วตาปักใส่เลยอยู่
แนบซื่อๆดอก โอ้ ตอนนี้ เดี๋ยว วันคนเยอะมากค่ะ
ทำไมพี่การ์ตูนไม่มีคู่เลย
โสดค่ะ บ่เป็นหยังบ่เพลงเนี่ย
โดนค่ะ
สวนสาธารณะ
หรรษาทุกใบทุกลูกมีรางวัลหมดเลยนะฮะไม่มีเลยนะครับ
กองบัญชาการตำรวจนครบาล
นะฮะอย่าเพิ่งเดินเลยไปนะครับแวะเวียนกันเข้ามาสักนิดหนึ่งนะฮะแวะมาลุ้นรับโชคกันสักหน่อยหนึ่งนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับแวะร้านกรุงเทพมหานครกันสักหน่อยนะครับเรียนเชิญ
โอ้โห
ว่าคนคือหลายเหรอวะคือว่าอะไรเนาะกรุงเทพยังวะเนาะ
ครับ เอาแวะก่อนนะฮะแวะก่อนนะฮะแวะร้านกรุงเทพมหานครกันก่อนนะครับ
เห็นอยู่ บอก
แวะมาลุ้นรับโชคกับ
เขา
คืออย่าง
ปิงปองหรรษาปิงปองหรรษา
เห็นแต่อันผู้สาวหน่อย ป้าบอก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติอันนี้จะเป็นแบบเกมที่ให้กระเจ้าลินแบบหมดสื่อนะ อาณาพนัก
สำนักงานตำรวจ คือเอาไอโยชน์มาถือใจได้เนาะ
เออ
เจ๊ขาวไอโยชน์
เห็นผู้บ่าวหลายๆเจ๊ข้าวก็โยนมาในเสียใจอยู่แล้ว
แมน เขาสิวิถือกี่บ่ คือจะมวนเนาะ
เจ้าเฮ็ดกิจกรรม
เออ โอ้ย
นะครับพี่น้องนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรานะครับก็ได้เปิดบูธนะครับอำนวยบริการให้พี่น้องร่วมสนุก
ไปซื้อตั๋วก่อน
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงปืนนะครับ ปาลูกโป่งนะครับ หนุ่มน้อยตกน้ำนะครับ
ถ้าได้ซีอยู่หันขอบกะบาร์
ขี่ม้าพาเพลินนะครับ กิจกรรมของเรานะครับ ขอเชิญเพื่อนพี่น้องนะครับไม่มีกลับมือเปล่านะครับ
เขาซื้ออยู่ใส่ปีอีหลีบ่
ขี่ม้าพาเพลินก็40 บาทนะครับยิงปืน60 บาทนะครับ
อ๋อ ตอนนี้เรารอต่อคิวซื
ตำรวจน้อยตก้น้ำก็30
อตั๋ว
บาทนะครับปาลูกโป่ง30 บาทนะครับ
ก็มีบอลยิงปืนหน่อยเลย
ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับร่วมทำบุญร่วมสนุกด้วยกันนะครับทุกกิจกรรมมีรางวัลให้ทั้งนั้นนะครับกิจกรรมทุกกิจกรรมมีรางวัลให้ทั้งนั้นนะครับยิงปืนจะยิงถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับงานการสร้างของเราก็จะ
ลูกละ30 โอ้เด้ ตกน้ำ30 บาท
ตอนนี้
ได้ปิดแล้วนะครับ
มาถ่าย
นี้นะครับได้เป็นโอกาสดีนะครับ
ตั๋วแล้ว
วัวตำรวจตกน้ำ
ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดบูธหลายบูธนะครับไม่ว่าจะเป็นยิงปืนนะครับ
แห้ง
ยิงปืนนะครับจากตำรวจแห่งชาติโดย ครูฝึกจากหน่วยอรินทราช26นะครับเป็นครูฝึกนำปืนต้นๆให้กับพ่อพี่น้องของเรานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับเป็นปืนบีบีกันนะครับไม่มีแบตมีฟอยล์นะครับ คนแก่คนมีอายุผู้สูงอายุ
ขออนุญาตนะครับ
สามารถยิงได้นะครับ นะครับ ปลากระป๋องกล่องนะครับ
โอ้ แม่นใช่ไหม
นี้นะครับเป็นกล่องบริจาค
ที่แม่นใช่ไหม
จากตู้บริจาคนะครับจากบชนนะครับ รับบริจาคเพื่อสนับสนุนงานกาชาดประจำปี 2567นะครับ
โอ้ย
อยู่ด้านหน้าพ่อพี่น้องนะครับถ้าจะร่วมทำบุญก็เชิญได้เลยนะครับ
ปิดนาทีทองค่ะ ราคาปกตินะคะตอนนี้1ใบต่อ1ลูกค่ะปิดแล้วนะคะ
โอ้
แถวนั้นสุดแค่ กระเป๋าแดงนะคะหมดแล้วนะคะนาทีทองไม่มีแล้วนะคะ
โอ้ย บ่ถือ
ใจเย็นๆค่ะ
โอ้
ตอนแรกเหมือนจะรีบไปธุระ แต่ก็ปาแม่นมาก โอ้ ตายปลาแบบหลับหูหลับตาด้วยอ่ะ
โอ้ยพี่ก็ต้นมาถือ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เอาไปเลย
แถวนั้นสิ้นสุดแค่ที่กระเป๋า
ได้อะไรบ้าง
อีกสักครู่นะก็เตรียมกล้องเลยนะครับพี่ม้ารูปหล่อใจดีเราก็จะมา
โอ้เป็นจอก
อ๋อแก้วน้ำ
ประจำจุดให้พี่น้องเช็คอินถ่ายภาพด้วยแล้ว
โอ้
หมดไป200
นะครับ
บาทจ้ะ
พี่ม้ากับม้าของเราก็
200 ว่ะ
แมน 200ใช่ไหม
เดินตรวจ ความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนได้ครบหนึ่งรอบแล้วก็จะมาประจำจุดให้ถ่าย
อ๋อปะ
สนุกมากค่ะ
รูปนะ
ไอ้ตำรวจแล้วมา
ตรงนี้นะครับตรงหน้าศูนย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรานะครับ
ห่วยจะให้เขาตั้งโต๊ะแล้วแม่เหรอ
มาแล้วครับ
ตอนนี้ม้าของเราก็
แบบตั้งใจป่าขนาด
จะมาประจำจุดแล้วครับเตรียมกล้องให้พร้อมครับเตรียมกล้องให้
ลูกแรกก็โดนเลย
มาจากกองบังคับการตำรวจม้านะครับกองบังคับการตำรวจม้านะครับกองกำกับการตำรวจม้านะครับ
พร้อม
ได้เข้ามาแล้วนะครับได้เข้ามาแล้วนะครับ
อะไรจักบาทพี่ตูน
ขนมแม่เกด โอ้โหเขาทำเป็นแพคเกจจิ้งแบบ
เอาเธอเลือกเอาของเธอที่บอกฉันเลือก
บ่เขาบอกกินคอยเลือกเขาบอกซื้อแน่มาซื้อ กาละแม่ แม่เกด
แม่เลยเนาะ
นี่ว่าเพชรยั่งยืน เออ เจ้าอะไรบ่หน่อย
เอาแล้ว
ใส่ตัวอะไร
อันนี้ก็เป็นขนมลังแม่เกดนะคะลังที่ดังใน TikTok ขนมแม่เกด
เด้ผมเห็นบ่
กะละแมแม่เกด
หลอด
บ่เห็นนั่นน่ะเนาะอิหยังวะ อิหยังตัวละขายอันนั้นนะ
แม่กูจะซื้อน่ากูเยอะนะตอนนี้ เออกูได้มัน
ไหลแล้ว
ไปหาที่นั่ง
ปะ มาแต่ว่าเราดังใน TikTok เจ๊แขกแหกปากนะ
ไปหาบ่อนนั่งกันทุกคนเนาะ
เมื่อยไร
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับแบบนี้นะครับแถวไม่ยาว
เยอะเห็นผู้สาว
ร่วมเล่นบิงโกนะครับรอบแรกรอบนี้นะครับของวันนี้50
เห็นผู้สาวแล้วทำเป็นเมิน
บาทเท่านั้นนะครับ50 บาท 50 บาทร่วมลุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่ากว่า 9,000 บาทนะครับ
บ่รู้จักดอกเอ้ย นี่คืออิหยังเลย
จะยังถ่ายอยู่บ่ ทุกคนตอนนี้หลังจากเราไปย่างอิหยังเกาะ อิหยัง
สยาม
สยามโมเมนสีลมบ่เหอะ
อ๋อสวนลุม
โซลุม <laughs> สีลม ตอนนี้เราก็อยู่
งานกาชาดอยู่สวนลุมพินี
สยาม คลิปนี้เราก็
จะเข้าห้องน้ำนะที่
จะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องจะได้ก็ฝากพี่น้อง
พี่การ์ตูน จะเข้าห้องน้ำ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญเบิ่งโฆษณาให้น้องหน่อยนี่เด้อพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดีบ๊ายบาย
ขอบคุณพี่การ์ตูนเด้อ
ขอบคุณพี่การ์ตูน
ที่ให้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้มาเห็นได้มา
พี่การ์ตูน ขอบคุณพี่การ์ตูนนะคะ บ๊ายบาย